ในกรณีที่มันเป็นเศษส่วนนะคะ เด็กๆดูอย่างเช่นในข้อที่ห้า เจ็ดส่วนสาม P Q ยกกำลังห้านะคะ บวกกับวงเล็บ ลบสี่ส่วนสาม P Q ยกกำลังห้า บวกกับสิบ P Q ยกกำลังห้า ทีนี้เราก็จะมาดู ตัวแปรเป็นไงลูก P Q ยกกำลังห้าเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ บรรทัดแรกก็คือเด็กๆก็เอา เศษเจ็ดส่วนสามบวกกับวงเล็บลบสี่ส่วนสาม เราก็จะใช้ความรู้ในเรื่องของการเรียนเศษส่วนตั้งแต่ประถมมาเลย การบวกลบเศษส่วนเนี่ยจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้อง เท่ากันใช่ไหมอ่ะทีนี้เด็กๆมาดู พอได้แบบนี้ก็จะเอาไปบวกกับอะไรลูก ตัวนี้ตัวแปรอย่าลืม P Q บวกกับอะไรลูก สิบ P Q ยกกำลังห้า พอมาถึงตรงนี้ทำยังไงอ่ะ เหลือเท่าไหร่ เจ็ด ก็ สังเกตได้ง่ายๆ ตัว ส่วนเท่ากันบวกลบกันได้ ได้เลยใช่ไหมหลักการของเศษส่วนเนี่ยตัวส่วนเท่ากันบวกลบกันได้เลยฉะนั้นเจ็ดเป็นไง บวกเจ็ดลบสี่เหลือ เหลือเท่าไหร่ลูกเหลือสามส่วน ส่วนสาม โอเคไหมคะก็คือจำนวนเต็มเจ็ดลบออกสี่เนี่ยเหลือสาม สามส่วนสาม พี คิว บวกกับสิบอะไรลูก พี คิว นี่ผมถูกลืมใส่เลขยกกำลัง พี คิว ยกกำลัง ห้า สามส่วนสาม พี คิว ยกกำลังห้าบวกกับสิบ พี คิว ยกกำลังห้า เป็นเท่าไหร่ลูกสามส่วนสามตัวนี้ ในรูปของเศษส่วนเนี่ยไอ้สามส่วนสามตัวนี้คืออะไรลูกสามหารสาม ลูกสามหารสามก็คือ หนึ่ง สามส่วนสาม เศษส่วนตัวหน้าตาเหมือนกันมันก็คือหนึ่งเราเรียนผ่านมาแล้วฉะนั้นก็คือหนึ่งบวกอะไรลูก บวกสิบ P Q ยกกำลังห้าก็จะได้เท่ากับสิบเอ็ด P Q ยกกำลังห้า โอเคไหมคะลูกอันนี้เป็นลักษณะของการบวกเอกนามที่มันอยู่ในรูปของเศษส่วนถ้ามันเป็นรูปของเศษส่วนเราก็จำหลักเลยนะคะการบวกลบเศษส่วนเนี่ยจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องเท่ากัน โอเคไหมคะ